สายด่วนสุขภาพจิต หนึ่งสามสองสาม ยินดีให้บริการค่ะ
สวัสดีค่ะ คือหนูมีเรื่องที่จะปรึกษา หนูสามารถเล่าให้พี่ฟังได้เลยไหมคะ
คะแนนพิเศษนะคะ ข้อแรกการวางแผนชีวิตคืออะไรคะ แพทตอบก่อนเลยค่ะ เพื่อนๆก็ลองทำตามแพทดูนะคะ แล้วก็ถ้าทำใบงานเสร็จอย่าลืมไปส่งนะ
ชีวิตใครชีวิตมัน ตอบไปเลยละกันนะคนเดียวอะ
คนอื่นต้องได้คะแนนละมั้ง
หลายรอบแล้วนะ คนมันเสลยอยากได้คะแนนอะเนาะ
แล้วตอนเนี้ยน้องกำลังรู้สึกอะไรอยู่
หนูรู้สึกทั้งแย่ ทั้งเสียใจ บางทีหนูอาจจะสงสัยเยอะเกินไป อาจจะทำให้เพื่อนไม่ชอบ